วันนี้จะพาไปซื้อของไปทำโรงทานกันที่วัดหมู่สี่ ที่บ้านแม่น้องบิ๊กเองนะคะ กะสิมาเช็คก่อนว่า อยู่ในบ้านเจ้าของนี่ หลังจากที่บ่ได้ขายของมาโดนนี่ มันเหลือหลอด เหลือแก้ว เหลือฝาอีหยังหลายปานใดสิได้ไปซื้ออีหยังเพิ่มแหน่ ก็สิไปซื้อแต่ที่แน่ๆก็คืออ่าสิเฮ็ดอ่าน้ำมะพร้าว น้ำลำไย อ่ากระเจี๊ยบ เอาความส่วนตัวที่แม่น้องบิ๊กอยากอะนะ <laughs> ที่คิดว่าเออผู้เฒ่าเพิ่นสิกินดีนะ แล้วก็อีกอีกอย่างหนึ่งน่าจะเป็นชาเย็น นี่แหละที่แม่น้องบิ๊กมัก <laughs> เอาความชอบส่วนตัว คิดว่าผู้เฒ่าก็น่าสิมักคือกันนะคะ เรามาเริ่มค้นแก้วกันเลยค่ะว่าจะเหลือเยอะแค่ไหนจะได้ซื้ออะไรเพิ่มแค่ไหนนะคะ มื้ออื่นโรงทานอยู่หมู่สี่หมู่สิบเอ็ดน่าจะเป็นมื้อตึงหมู่สี่มันมื้ออื่นแล้วก็เว้นไว้มื้อหนึ่งแล้วก็หมู่สิบเอ็ดก็สิมื้อต่อมาก็สิไปต่อกันที่หมู่สิบเอ็ดแล้วก็มื้อต่อมาก็สิไปต่อกันที่บ้านหนองโกนะคะเอ่อสายบุญแล้วก็สายโรงทานแล้วก็สายกิน เชิญไปร่วมได้เลยนะคะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ ไปสอบเมืองของก่อนแป๊บหนึ่ง หลังจากที่อุปกรณ์บ่ได้ใช้งานโดนก็สิกองจนใหญ่ยักษ์ใหญ่แมงมุมขึ้นจังซี่ล่ะพี่น้อง แม่น้องบิ๊กก็สิเอากระปุงใหญ่สี่ปุง โอ้ยยังว่าอีหยังแน่ดอก นี่กระปุงส่ำนี้สิเอาไปสี่ปุง ใส่น้ำสี่อย่าง อุ้ยก็สิเอาถังน้ำแข็งไปลงน้ำแข็งไว้พร้อม มื้ออื่นก็สิลุกมาต้ม มาเตรียมน้ำแล้วๆตอนสวยๆก็สิออกไปเลยหนึ่งปุง เยอะแยะมากมายเลย กระปุกที่บ้านฉันคือเปิดร้านค้าได้เลยนะ <laughs> เพราะว่าฉันอยากได้อะไรฉันก็ซื้อฉันก็ซื้อเลยนะ เพราะว่าของมันต้องมีอ่า <laughs> สองปุง เวลาฉันอยากใช้อะไรฉันก็เก็บมาใช้เลย ไม่ต้องแบบว่าไปยืมใครสองปุงเออซ่อนซ่อนสองอันอีกสองอันจะได้เป็นกระปุงกลางอ๋อนั่นไงหนึ่งอัน อันนี้อันไหนวะ อันกลางเออนี่นี่ได้สามสามอันช้อน มันไม่ได้ ลบอะไรมากมายนะเพียงแต่มันดูเยอะก็เพราะว่าอุปกรณ์เราเยอะเท่านั้นเอง ตอนนั้นเราขายน้ำทุกอย่าง เราก็เลยมีกระปุกเยอะนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็จะไปเช็คแก้วกันนะคะ นี่ครบแล้วสี่อันนะคะ ทัพพี โอเคเดี๋ยวเราไปเช็คแก้วกันนะคะเพื่อน ซึ่งหลอดเราเก็บไว้ในถุงอย่างดีนะคะหลอดเราโอ้ เป็นตับเลยเพื่อน ไม่ใช่น้อยๆเลยนะ ซึ่งแม่น้องบิ๊กไม่ได้ขายของมา แปดเดือนแล้ว ทุกอย่างเก็บไว้อย่างดีเลยค่ะเพื่อน เราจะไปสมทบ ลงทานพรุ่งนี้นะคะ ยังไม่ได้แกะเลยใหม่กิ๊กแค่ฝุ่นเยอะเฉยๆ <laughs> เราก็จะเอาไปใช้นะคะ ซึ่งเราเก็บไว้เราก็ไม่ได้ใช้นะคะเราก็ถือโอกาสนี้ไปทำโรงทาน เยอะแยะไปหมดเลย แก้วฝาเราก็อยู่ในนี้เต็มเลยนะคะเพื่อน เดี๋ยวขอเคลียร์แก้วในนี้ก็เต็มเลยนี่ มันเป็นแก้ว ไม่รู้ว่ารุ่นไหนด้วยเดี๋ยวไปดูกัน หลังจากที่กลับไปกลับมาจากตลาดนะคะทุกคน ไปซื้อของมาไว้ทำโรงทานพรุ่งนี้ รายการที่ได้มาก็คือ ลำไย จะเป็นลำไยอัดก้อนนะคะไม่ใช่ลำไยสดเพราะว่า อ่าลำไยสดนี้มันจะ ยังไงอ่ะมันก็เอามามันก็ต้องแกะ แล้วมันก็ แม่น้องบิ๊กบ่ได้ไปแมคโครไหมลำไยสดมันจะมีแต่อยู่แมคโคร เท่านั้นนะคะตอนนี้ ซึ่งเราต้องการใช้เร่งด่วน ซึ่งมื้ออื่นเราสิได้ต้มแล้ว ก็ได้เป็นน้ำลำไยได้ลำไยก้อนมา แล้วก็ได้เป็นกระเจี๊ยบ กระเจี๊ยบเอ่อเป็นลูกกระเจี๊ยบ ดอกกระเจี๊ยบแห้งที่เขาแพ็คขายเป็นถุงนะคะได้เป็นน้ำกระเจี๊ยบ มื้ออื่นจั่งสิต้ม แล้วก็เป็นเอ่อ ชาเย็นก็เป็นผงชาเย็นตาตามืออันนี้หอมนะคะ ผงชาเย็นตามือนี่หอม เป็นน้ำชาเย็นแล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็น อ่า มะพร้าวเออมะพร้าวมะพร้าวก็ไปซื้อ มะพร้าวน่าจะเป็น ของดำเนินมั้ง อยู่ร้านในศรีบุญเรืองล่ะ เออ นั่นล่ะ มื้ออื่นเช้าก็สิได้ตื่นมาแต่เช้ามาต้มได้ทั้งเบิดสี่อย่าง สี่ สี่กระปุงแล้วก็ไปลงน้ำแข็ง อัดมาเต็มถังสองร้อยลิตรถังหนึ่ง เพราะว่ามื้ออื่นเช้าก็สิได้บ่ต้องวุ่นว่า เออ พ่อใหญ่ไปเอาน้ำแข็งอยู่ตลาดนู่นนี่นั่น ได้กลับมาได้ท่ากันก็คือมื้ออื่นต้มน้ำเสร็จก็คือออกไปเลยนะคะ เป็นหยังคือเฮ็ดแนวมันยาก แนวมันได้เตรียม เพราะว่าแม่น้องบิ๊กก็เติบโตมาจากน้ำบักพร้าว น้ำลำไย น้ำเก๊กฮวย น้ำกระเจี๊ยบ น้ำอันนี้ ซุมนี้น้ำหวาน ก็เลยอยากเปิดตลาดเปิดตัวเจ้าของ คือว่าเจ้าของโตมาจากน้ำอันนี้ ขายน้ำอันนี้ อันที่จริงเฮ็ดแนวมันง่ายก็ได้ อ่า น้ำส้มสั่งเขาก็ได้ เป็นลังก็ได้ เป็นขวดก็ได้ หรือว่า อ่า ข้าวต้มขนมเป็นแพ็กเป็นลังก็ได้ แต่ว่าแม่น้องบิ๊กขายน้ำ แม่น้องบิ๊กมีกินมีใช้กับน้ำ ก็เลยอยากสิเปิดตัวเจ้าของด้วยการทำโรงทานน้ำ ที่ผ่านมาเราก็ทำโรงทานน้ำ ถึงแม้มันสิยากนู่นนี่นั่น ได้หาวัตถุดิบได้นู่นนี่นั่น แต่ว่าเราทำด้วยใจ มันยากแต่เราทำด้วยใจมันก็คือง่ายไปเบิดน่ะทุกคน อืม มันก็คือง่ายไปเบิด น้ำส้มหรือว่าขนมเป็นแพ็กมันก็ดีดีไปเบิดแหละ อ่า แต่ว่าเราขายอันนี้ เราอยากเปิดตัวเรา เรามีญ้อนน้ำอันนี้ เราก็เลยอยากเฮ็ดน้ำอันนี้นะเนาะทุกคนเนาะ อ่า มื้ออื่นก็ได้บุญนำกันเด้อ ผู้ใดอยู่ใกล้ก็มาอุดหนุนน้ำบักพร้าวได้ อุดหนุนโรงทานได้ <laughs> น้ำบักพร้าว ลำไย กระเจี๊ยบ ชาเย็น มีอยู่สี่อย่าง กระปุงบักใหญ่เลยล่ะ เบิดมื้อ ได้กินเบิดมื้อพู้นล่ะ เรียนเชิญนะคะ แล้วก็กองบุญ อยู่กองบุญเพิ่นก็ยัง อ่า อ่า มีกรรมการเพิ่นนั่งรับ อ่า กองบุญอยู่นั่น สำหรับคนที่สิเข้ามาทำบุญนะคะ ขอเรียนเชิญด้วยนะคะ ได้บุญนำกันนะคะ สาธุ สาธุ สาธุ